สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมานำเสนอปรินเตอร์ นะครับของ Epson เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น 6 สี นะครับ จะเป็น 6 สีเป็น print photo รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งตัวเครื่องก็จะ ประมาณนี้นะครับ มีหมึกมาให้ 6 ขวดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับสำคัญคือมันอยู่ที่ตัวถาดตรงนี้นะครับ ถาดนี่มันสามารถพิมพ์ได้ทั้ง CD นะครับนี่ตรงนี้ CD แล้วก็พิมพ์การ์ด PVC นะครับ คือตัวนี้ นะครับ จะเห็นว่ารุ่นก่อนๆนี้เราจะต้องเป็น option เพิ่มนะครับ ก็คือว่า จะไม่ได้ทำถาดตัวนี้มาให้นะครับ เราต้องหาดัดแปลง เครื่องเอง แต่ตัวนี้ก็คือรุ่นนี้ก็คือมีมาให้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ตัวนี้ ทาง Epson เขาจัดเป็นแบบ พร้อมใช้แล้วก็เป็นหมึกแบบเติม นะครับ ตัวนี้ได้เครื่องมาก็จะมี แบบนี้นะครับ มีหมึก 6 ขวด นะครับ ก็จะมี นี่ฮะ หมึก 6 ขวดนะครับสำหรับเติมแล้วก็มีตัวนี้ครับแท้ง ตัวนี้นะครับแท้งก็จะมีทั้งหมด 6 สี นะครับ ใช้รหัสหมึกคือเบอร์ 057 นะครับนี่ครับ เบอร์ 057 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบเป็น Eco Tank นะฮะ นะฮะช่องเสียบเป็น Eco Tank ก็คือเปิดฝาแล้วเสียบเข้าไปนะครับ เพื่อทำการเติมหมึกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีก็คือเรื่องของตัวแผ่นซับน้ำหมึกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องแล้วนะครับ พัฒนาเป็นกล่องที่มีชิปไม่ต้องใช้โปรแกรมแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ฝาเปิดนะครับ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ สำหรับเปลี่ยนนะครับกล่องตัวนี้ ซึ่งใช้หมดก็สามารถซื้อได้ครับมีจำหน่ายนะครับ ใช้รหัสของกล่องคือ C9345 นะครับ คือตัวนี้นะฮะ C9345 เป็นรหัสกล่อง สามารถสั่งได้นะครับ ทาง Tiger Ink นะครับ มีขายตลอดนะครับ ตัวกล่องซับหมึกตัวนี้ทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เครื่องก็จะไม่มีเลอะ นะฮะเพราะน้ำหมึกก็จะถ่ายไว้บนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของปรินเตอร์นะครับ ที่มีปัญหา บ่อยๆ ก็คือเรื่องของ ชุดโหลดนะครับเนี่ยฮะรุ่นนี้ทำมาใหม่นะครับ ชุดโหลดสามารถที่จะ เปลี่ยนเองได้ง่ายมากครับ ตัวนี้ฮะชุดตัวนี้นะครับ สมัยที่เป็นรุ่นพวก L805 นะครับ ตัวนี้จะ ถอดค่อนข้างยากนะครับ แต่ตัวนี้จะง่ายมากนะครับ เพราะว่าเป็นสปริง นะครับ ตัวนี้สปริง นี่ฮะ ตัวนี้ครับเป็นสปริงนะฮะ กดตัวนี้ออกแล้วครับ แล้วก็สามารถดึงชุดโหลดออกไปได้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ ตัวนี้เปลี่ยนได้ง่ายมากนะครับ นี่ฮะ บีบตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงโหลดออกมาได้เลย ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบกดแล้ว ดึงออกมาได้เลยเปลี่ยนง่ายๆนะครับเวลาใส่ก็ดันให้ตรงนะครับแล้วก็ ส่งเข้าไปเลย นี่ครับ นะ เป็นอย่างนี้ เปลี่ยนได้ง่ายครับตัวนี้ ใส่กระดาษด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ รองรับกระดาษได้ดีเหมือนเดิมมีที่กั้นไม่ให้มีของหล่นลงไป อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกนะครับ ตัวนี้กั้นค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าปกติแล้ว มีของร่วงลงไปในช่องกระดาษก็ อันนี้ก็เป็นอาการของ ตัวเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมี Wi-Fi นะครับตัวนี้เชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ได้นะครับตัวนี้หน้าจอ คราวนี้เราจะมาลอง ใส่หมึกแล้วก็ลอง test print ลองดูครับ ก็เราก็ต้อง เปิดฝานะครับ แล้วก็เติมหมึกครับอย่างนี้เติมหมึกก่อน ทดสอบนะครับปรินเตอร์ หมึกก็จะเป็นอย่างนี้ครับฉีกมาแล้วก็เติมได้เลยนะครับ นี่ครับ หมุนออกนะครับเนี่ย แล้วก็เติมได้เลยนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นก็สามารถที่จะหมุนคอตรงนี้แล้วก็เอาวอยที่ปิดอยู่ตรงนี้ออกได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเติมได้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเติมได้เลย หมึกก็จะเติมเองนะฮะเห็นไหมฮะ หมึกก็จะไหลมาเองเนี่ย นะครับลักษณะน้ำหมึกมันก็จะไหลเติมขึ้นไปเองเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะดูดเองเราคว่ำทิ้งไว้แล้วมันจะดูดเอง นะครับก็เติมทุกสีนะครับอย่างนี้เติมไปเรื่อยๆจนเต็มนะครับ นี่ครับพอเราเติมเข้าไปนะครับพอมันเต็มนะครับก็คือเต็มปริมาณเต็มตรงนี้ ขวดมันก็จะหมดมันก็จะหยุดเติมเอง นะครับแล้วก็ออกเติมตัวใหม่แต่ว่า จุดสำคัญคืออย่าลืมนะครับก็คือ รุ่นนี้มันจะมี6สีมันจะมีสี LM ตัวนี้ครับแล้วก็ LC จะเติมผิดนะครับบางคนเอา LC ไปเติม C อย่างเงี้ยสีเพี้ยนนะครับหรือ LM ไปเติม M หรือ M ไปเติม LM อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าหมึกมันจะมีข้อแตกต่างนี่ครับ อันนี้ LM นี่ M นะครับ ตัวนี้ C แล้วก็ LC นะครับ C และ LC นะห้ามเติมผิดกันนะครับ ก่อนเติมให้ดูก่อนนะครับว่าช่องไหนเป็น LC เป็น C ช่องไหน LM เป็น M นะครับ ต่อไปเติม LC นะครับ LC คือตัวนี้ ก็เติมเข้าไป เติมเข้าไป คอมเลยนะครับประมาณนี้ เครื่องก็จะดูดเองเหมือนเดิม ครับหลังจากที่เราเติมน้ำหมึกครบทั้งหมด6สีแล้วนะครับน้ำหมึกก็จะเต็มเข้าไปทุกสีนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมารันเครื่องกันนะครับก็เสียบปลั๊กนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็เปิด ข้างหน้าเลยครับ กด power นะครับให้ไฟติดนะครับ พอเราเปิดสวิตช์นะครับไฟก็จะวิ่งสลับไปมานะครับอย่างนี้ แล้วก็รอจนเครื่องให้หยุดนิ่งก่อนนะครับช่วงนี้เครื่องก็จะวอร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวตรงนึง เราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนครับ ตัวนี้ออกก่อนลืม ตัวนี้ออกก่อน อันนี้เป็นตัวล็อกหัวพิมพ์นะครับ ถ้าไม่เอาออกเครื่องก็จะ error นะครับเอาออกก่อน นี่ให้เป็นอย่างนี้กันนะครับ ตรงนี้นะครับนิดนึงก็คือว่า สำหรับพิมพ์ก็คือมีการปรับไปข้างหน้าคือไปแบบนี้นี่นะฮะ อันนี้สำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับถ้าเคลื่อนย้ายเราก็ดึงกลับอย่างนี้ สำหรับพิมพ์เราก็คือเปิดเข้าไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย อันนี้คือสำหรับพิมพ์นะครับคือดูสัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วก็ปิดลงครับ เปิดเครื่องใหม่นะครับ ให้ดับก่อน โอเคเปิดอีกทีหนึ่ง ไฟจะกระพริบนะครับอันนี้เรารอให้ไฟกระพริบหายก่อน ช่วงนี้เครื่องก็จะทำงานไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะ กระพริบไปก่อน ครับ หลังจากที่เครื่องกระพริบแล้วนะครับ ก็จะมีไฟติดที่หยดหมึกตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะทำการชาร์จหมึกนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราเติมหมึกแต่หมึกมันยังอยู่ด้านนอกมันยังไม่เข้าไปข้างในที่เป็นหัวพิมพ์นะครับเราต้องเติมหมึกก่อน กดชาร์จหมึกก่อนนะครับประมาณ10นาที7-10 นาทีนะครับโดยการกดปุ่มที่เป็นหยดหมึกตรงนี้ครับแช่ก่อน กดค้างนะครับประมาณ 3-5 วินาที นะครับจนกระพริบนะครับแล้วก็ปล่อย ช่วงนี้เรารอนะครับช่วงจังหวะที่เรารอนี้ห้ามถอดปลั๊กห้ามปิดเครื่องนะครับและห้ามเปิดฝาหมึก ห้ามเปิดฝาตรงฝาสแกนตรงนี้ครับ ฝาบนตรงนี้นะครับคือปิด รอให้เครื่องทำงานสังเกตดู ไฟจะกระพริบไปมาตัวเครื่องจะมีการสั่นแล้วก็ทำงานภายในนะครับช่วงนี้จะเป็นการรันหมึกจากข้างนอกเข้าไปด้านในนะครับ ช่วงนี้ต้องรอนะครับประมาณ 7-10 นาทีนะครับ รอไปก่อน ครับหลังจากที่เรากดชาร์จหมึกไปแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำงานประมาณ 7-10 นาที รอจนไฟ หยุดนิ่งอย่างนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมา test ตัวปรินเตอร์ลองดูนะครับ ไฟอย่างนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เราก็ใส่กระดาษลอง test หัวพิมพ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นมาได้นะครับ ตัวถาดข้างหลังนะครับ แล้วก็ขยายอย่างนี้นะใส่กระดาษเข้าไป นี่ครับใส่กระดาษเข้าไป แล้วก็ เลื่อนตัวนี้ครับให้พอดีกันนะครับ ตัวสีฟ้านะครับ เลื่อนได้นะครับฟ้านี่ เลื่อนให้พอดีกับตัว เครื่องกระดาษของเรานะครับอย่า ห่างมากอย่าชิดกันมาก อันนี้ก็มา test สามารถ test มือได้นะครับ รุ่นนี้เราก็ปิดเครื่องก่อน กดปิดเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ดึงออกมานะครับ ถ้าปิดกระดาษนะครับ นี่ปิดออกมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มที่เป็น ปุ่ม stop คือปุ่มนี้ครับ ก่อนนะครับ แล้วตามด้วย power นะครับ เสร็จแล้วก็ ค้างไว้ประมาณสัก 3-5 วินาทีนะครับ ค้างไว้สักครู่ แล้วก็ปล่อยครับ แล้วก็ปล่อยครับ เครื่องก็จะทำการ test ตัว หัวพิมพ์ออกมาดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะ test ว่าหัวพิมพ์เราเป็นไงพร้อมใช้งานไหมนะครับ ซึ่งเครื่องใหม่ที่เราใช้งานของตัว Epson นะครับ ก็อาจจะมีบางจุดที่ออกไม่ครบเป็นเส้นเป็นรอยนะครับ อย่างนี้ก็คือครบ 100% นะครับ สีก็จะออกตามนี้ครับ ตรงนี้ครับ พร้อมใช้งานนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าบางเส้นมีปัญหาก็สามารถที่จะสั่งล้างหัว ได้ นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งาน ครับสำหรับรุ่น Epson l8050 นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะล้างหัวพิมพ์ โดยที่เราสามารถกดหน้าเครื่องได้เลยไม่ต้องต่อคอมนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็คือปกติเราเปิดเครื่องขึ้นมาก็จะมีไฟติดค้างแบบนี้ เราจะล้างหัวพิมพ์ก็คือกดปุ่ม stop ตัวนี้ครับ ประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ จน power กระพริบแล้วก็ปล่อยนะครับ กดงี้ครับ กดค้างครับ เดี๋ยวไฟตัว power ก็จะกระพริบ ตัวนี้ครับ อันนี้คือล้างแล้วครับ เราปล่อย เสร็จแล้วรอก็ประมาณ 7 นาทีนะครับ ให้เครื่องทำงานไปก่อนนะครับช่วงนี้เขาก็จะ warm ของเขาล้างตรงส่วนไหนก็คือในส่วนของการที่เรา test หัวพิมพ์แล้ว หัวพิมพ์ของเราไม่ดีก็คือเป็นเส้นเป็นรอยมีบางตัวที่หายไป พิมพ์ออกมาแล้วงานมันไม่ smooth นะครับมีเส้นตาราง ตามภาพที่เราพิมพ์อย่างเงี้ยเราก็ทำความสะอาดหัวพิมพ์ ก็โดยการกดปุ่มตรงนั้นนะครับ หลังจากที่เรา กดปุ่มแล้วเราก็มา test หัวพิมพ์ได้ว่าหัวพิมพ์เราเป็นยังไงนะครับคือการล้างหัวพิมพ์ไม่ต้องต่อคอมอีกตัวหนึ่งก็คือลง driver แล้วล้างผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้สำหรับ การล้างที่มันต้องต่อคอมนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะ warm ของเขาไปเรื่อยๆนะครับ รอจนไฟหยุดนิ่งก็คือล้างเสร็จ แล้วก็มา test อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากเรากดล้างหัวเสร็จเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟเขียวติดค้าง ไฟ power ติดค้างนะครับเราก็มา test หัวพิมพ์ test อีกทีหนึ่งก็ได้ เราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม stop ค้าง แล้วตามด้วย power นะครับค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีตรงนี้ครับ กดค้างก่อนแล้วตามด้วย power ตัวนี้ก็ค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาที ค้างขนาดไหนครับให้ไฟสีฟ้ามันหายไปก่อน อย่างไฟสีฟ้ามันหายไป ตัวนี้ รอให้ไฟสีฟ้าหาย หายไปแล้วอย่างนี้ครับแล้วก็ปล่อย เครื่องก็จะเทสหัวพิมพ์ออกมา ตัวนี้ครับ คือการล้างหัวพิมพ์ก็สามารถทำได้นะครับกรณีที่พิมพ์ออกมาแล้วสีเราไม่สวยนะครับเป็นเส้นเป็นรอย อะไรต่างๆพวกนี้สามารถที่จะ ล้างเสร็จแล้วได้ตามนี้ก็คือหัวพิมพ์ 100% นะครับอย่างนี้ พร้อมใช้งานนะครับ ลองทำดูนะครับ